ขอเชิญท่านผู้ชม เข้า ดูการถ่ายทอดสดผ่านจานดาวเทียม การแข่งขันเล่นเกมระดับโลกระดับประเทศ ในทวีปเอเชีย โซนโอชีเนียก่อนครับ ตอนนี้ กี้ครับ กิตติภาสนึกมี มือโปรครับ เล่น เคาน์เตอร์ตั้งแต่อายุจำความได้ตั้งแต่2 ขวบครับ โอ้ตอนนี้ครับเขาเล่นอย่างดีครับเก่งมากครับส่วนข้างๆผมก็โอ wittawat meeprom ครับ อันนี้ก็เล่นตั้งแต่เกิดมานี่เล่นเลยครับ ไม่รออะไรครับ เกิดมากระโดดใส่คอมพิวเตอร์นะครับ เคาน์เตอร์ครับ อันนี้ชื่อตัวอะไรครับ ชื่อตัวอะไร ชื่อตัวอะไร อ๋อ ชื่อวิทยวัฒน์ อันนี้ชื่ออะไรครับกี้ตัวละครครับชื่ออะไรครับ นะกี้
ชื่อเคอครับ
โอ้โห โหดครับโหดชุมชนคนติดเกม เล่นเกมเป็นชีวิตจิตใจครับตอนนี้
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยไหนไซโอไอ้ยาวมันมีทางสู้
ตอนนี้เขาหวังแชมป์อย่างเดียวเท่านั้นครับ3 แต้มแรกต้องเก็บมาให้ได้ วันนี้ครับ
นี่หน้าเกมครับ
อันนี้กองเชียร์ครับกองเชียร์ซิตี้ครับซิตี้ ซิตี้ ผู้ชมในการถ่ายทอดสดครับ นี่ครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ ไก่ย่าง5 ดาวครับ สนับสนุนในการซื้อไก่ย่างมาเป็นข้าวเที่ยงครับตอนนี้
แข่งขันนะการแข่งขันแชมป์โลก
อันนี้ก็ผู้สนับสนุนหลักเหมือนกันครับ สนับสนุนอะไรครับ แนะนำตัวหน่อยครับ ได้เอ้ยโอ้ รวยครับรวยทำอะไรก็ไม่ผิดครับคนรวย เป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับ อันนี้ใครครับมือโกครับมือโกออซาครับ
โปรโมเตอร์มวยชื่อดังนะ
โอ้ จับมาครับ10 เม็ดครับ10 เม็ด เสียครับเสียทั้งนั้น ไอ้นี่ก็เชียร์เกมหรือเชียร์มวยครับเชียร์เกมหรือเชียร์มวย มันครับไอ้อยู่ที่เท่าไหร่ครับโชว์ใหม่ครับโชว์ใหม่
ที่สอง
โอ้เก่งไม่เบาครับโปรหรือเปล่าครับโปร
เล่นอัพเกรดมากเลยฮะดูฮะสเต็ปเทพไม่มีใครเหมือนนะ
นี่ก่อนจะมาเล่นนี้ ทำอะไรมาก่อนครับชาชัก <laughs> ภาคใต้
ขายชาชักนะเอาเยี่ยมมาช่วยตัวประกันนะ ยิงแม่งสักตัวเป็นไรวะ
ครับ เล่นเกมก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งครับ
เป็นโปรโมเตอร์มวยมาก่อน
เป็นเทรนเนอร์ครับเทรนเนอร์ปาเกียว
เป็นนวดขานวดน้ำมัน
อันนี้ครับผู้ให้ความรู้เรื่องเกมอย่างจริงจังครับ
นวดน้ำมันนวดน้ำมัน อาจจะเคยอยู่ในติด คนไทยสู้ๆไว้ คนไทยสู้ๆ คนไทยสู้ๆ